แอริน ยุกตะทัตมีลุ้นขอพรเรื่องลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอเมาส์มอยควันหลงวันวาเลนไทน์จ้าหลังจากที่แอริน ยุกตะทัตได้ไปสวีทหวานเวอร์แบบตัวแม่ตัวมัมกับคุณสามีแล้ว โดยล่าสุดเบื้องหลังกองถ่ายรายการมิสจะกินไกด์ที่ EP นี้จะพาไปกินร้านเด็ดเกาเหลาสมองหมูตำนานร้านแรกในเชลชวนชิม และต่อด้วยความหวานฉ่ำๆณัฐพรไอศครีมรสไทยที่ได้รับรางวัลหลุยส์วิตตองแบงคอกซิตี้ไกด์ แถวถนนแพร่งภูธรแขวงศาลเจ้าพ่อเสือเขตพระนครซึ่งช่วงท้ายของรายการสาวแอรินก็ได้ขอทีมงานหลบไปขอพรกับศาลเจ้าพ่อเสือที่เป็นศาลเจ้าพ่อตามความเชื่อของไทยเชื้อสายจีนโดยคนทั่วไปส่วนใหญ่ที่มาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือแต่นิยมมาขอพรในเรื่องต่างๆและขอบุตรเพราะหลังจากที่แต่งงานกันมาพักใหญ่แล้วทั้งคู่ก็พยายามเรื่องทายาทกันอย่างมากหรือว่ามิสแอรินจะไปขอพรเรื่องลูกหรือเปล่านะงานนี้ต้องมารอลุ้นข่าวดีกันได้เลยค่ะ